สวัสดีครับอยู่กับผมมาสแตง ชาแนลครับผม วันนี้มาเจอพี่ใหญ่ครับมาเจอพี่รงครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พี่แกมาเอา ไอ้เปลือกมันเหมือนกันครับผม มาดูเจ้ารถตัก KOMUTSU ก่อนฮะ วันนี้ คุณปู่เจอคุณปู่ครับ นี่แหละครับรถพี่รงครับผม ทีมงานพี่แสงสุรีครับ ทีมงานหกล้อหัวยาวหนึ่งเดียวในอำเภอปราสาทครับผม วันนี้มีโอกาสได้มาเจอเจอพี่แกก็เลย จัดคลิปสักหนึ่งคลิปสักหน่อย มาแล้วครับ คุณปู่ของเรา คุณปู่ปะทะคุณปู่ ดูสิว่าคุณปู่จะแบกเยอะไหมฮะ เสียงไอ้สีเหมือนกิ้งก่าเลย <laughs> นี่เจอ มา เจอเสียรงครับผม มาขนเปลือกมันด้วยกันฮะ มีโอกาสก็ทักทายกันนะครับผม มาดูสิว่าเจ้าคุณปู่จะแบกเยอะแค่ไหนครับผม โอ้โหรถตักยางแบนเลยฮะ คุณปู่รถตักยางแบนเลย
โอ้ย
อือหือ แต่นี่คือกองขี้มันครับผม ก็คือปลอก กองเปลือกมันดีๆนี่เอง <laughs> มีลูกชายมาด้วยฮะ
เอายังรู้จักยังเป็น
เจ้าเจ้าคุณปูนี่ใส่ยางบ้างด้วยฮะ ยางหนาอะไรยางยางบ้าง บ้างยางก้าวฮะโอ้โห ติดลมนี่ไม่ต้องกลัวเลยฮะผม กระบะใหญ่ยาวครับผมทรง สมัยโบราณนะ จัดเต็มด้วยความคลาสสิกครับผม นี่ครับ ตักเยอะไม่ได้ฮะยกล้อครับ เพราะว่ามันเปียกครับผม เดี๋ยวจะพามาดูกันอีกฉากครับผม นี่ครับ เรามาถ่ายฉากข้างหน้ากัน อือหือ คุณปู่นี่แบกเยอะเหมือนกันครับผม อึดถึกทนครับรุ่นนี้ ก็ไม่ค่อยจะเห็นกันแล้วนะฮะรถบรรทุกหัวยาวแบบนี้นะฮะ ส่วนมากมีแต่ตัวใหม่มาแล้วครับผม มีแต่ประกอบนอกนะครับ เป็นยุครถบรรทุกยุคแรกๆครับผม ซึ่งนำมาพัฒนาประเทศฮะ แต่มีถนนลาดยาง คุณปู่แบกเยอะมาก ก็ เอาละครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง มาสแตง ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจให้ มาสแตง ชาแนล ได้ทำคลิปอีกต่อไปนะครับ มาสแตงยังเป็นช่องเล็กๆมีผู้ติดตามยังน้อยนะครับก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ